ราคาเชื้อเพลิงที่ทะยานแรง อัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูง ปัญหา Supply Chain ได้กลายเป็นตัวเร่งการเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมพลังงานสู่ยุค Net Zero หรือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ที่กระตุ้นให้เกิดการลงทุนใหม่มูลค่ามหาศาลในอุตสาหกรรมพลังงานและอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่อง นี่จะเป็นอีกหนึ่งโอกาสการลงทุนตามเทรนด์โลกที่นักลงทุนควรให้ความสนใจ รายงาน World Energy Investment ของ International Energy Agency หรือ ไอ อี เอ ได้คาดการณ์ว่าการลงทุนด้านพลังงานโลกจะเติบโตกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสอง ไปแตะระดับ สองจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นการเติบโตในทุกภาคส่วนของอุตสาหกรรม อย่างไรก็ตามแรงหนุนหลักจะมาจากการลงทุนในพลังงานสะอาดที่คาดว่าจะมีมูลค่ารวมทะลุ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบ สามในสี่ ของการลงทุนด้านพลังงานทั้งหมด สอดคล้องกับที่ McKinsey and Company ประเมินว่าการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทางเลือกจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และคาดกันว่าจะมีสัดส่วนเกือบครึ่งหนึ่งของการผลิตไฟฟ้าทั่วโลกในปี สองพันสามสิบห้า เพราะตอนนี้ทั้งภาครัฐบาล ภาคเอกชนทั่วโลกต่างมีเป้าหมายลดการปล่อยคาร์บอนให้เหลือศูนย์กันทั้งนั้น จึงจำเป็นต้องยกเครื่องแนวทางการใช้พลังงานของตัวเอง ตลาดพลังงานทางเลือกในเอเชียก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง หรือมีมูลค่าปีละประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ โดยประมาณครึ่งหนึ่งของการลงทุนในภูมิภาคนี้อยู่ในหลายประเทศ ได้แก่ จีน อินเดีย และออสเตรเลีย และมีการลงทุนขนาดย่อมๆในไต้หวัน เวียดนาม และไทยเอเชียมีบริษัทท้องถิ่นผลิตพลังงานทดแทนระดับแชมเปี้ยนอยู่จำนวนหนึ่ง เช่น Renew Power ในอินเดีย ที่เป็นยูนิคอร์นที่เพิ่งจดทะเบียนในตลาดหุ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนเวียดนามก็มี Vina Energy ที่ผลิตพลังงานทดแทนหลายประเภท จีนผู้ผลิตพลังงานทดแทนเบอร์หนึ่งของโลกก็เร่งลงทุนโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลมและแสงอาทิตย์ยกใหญ่ เพื่อบรรเทาปัญหามลพิษในประเทศตามแผนลดแมปล่าสุดจีนตั้งเป้าเพิ่มสัดส่วนไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตไฟฟ้าทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบห้า จากระดับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบ หรือคาดการณ์ว่ากำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนจะอยู่ที่ สามจุดสาม ล้านล้านกิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งตามแผนนี้กำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลมและแสงอาทิตย์จะเพิ่มขึ้น สอง เท่าจากปี สองพันยี่สิบ อุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ในเอเชียก็กำลังมาแรงเช่นกัน ตัวเลขการผลิตและการลงทุนเพิ่มขึ้น สอง เท่าระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ธุรกิจ อี วี ส่วนใหญ่หรือราว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในจีน ทั้งการผลิตอุปกรณ์แบบ Original และชิ้นส่วนประกอบอื่นๆ ในปีที่ผ่านมายอดขายรถยนต์ อี วี ในจีนสูงถึง สามล้านสองแสนคัน แซงหน้ายุโรปที่ สองล้านสี่แสนคัน ขณะที่สหรัฐอยู่เพียง เจ็ดแสนคันเท่านั้น การที่จีนตั้งเป้าจะเพิ่มยอดขายรถยนต์ อี วี จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรถยนต์ทั้งหมดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบห้า แสดงถึงโอกาสการเติบโตของหุ้นที่เกี่ยวข้องอีกมากตลาด อี วี ที่ขยายตัวต่อเนื่องได้สร้างดาวรุ่งสตาร์ทอัพระดับยูนิคอร์นที่ผลิต อี วี หลายรายในจีน เช่น ไบตัน นีโอ นิว ดับเบิลยู เอ็ม Motors และโยเซีย ส่วนอินเดียก็มีผู้เล่นสำคัญ เช่น Ola Electric และ Ather Energy ที่ได้ประกาศแผนขายหุ้น ไอ พี โอ ไปแล้ว ด้านไต้หวันก็มีสตาร์ทอัพ Gogoro ที่เพิ่งประกาศแผนจะจดทะเบียนในตลาดหุ้น NASDAQ ในยุคเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมพลังงานและในช่วงที่หุ้นทั่วโลกกำลังราคาถูก ถือเป็นจังหวะที่ดีที่จะสะสมเข้าพอร์ต บลจ.กสิกรไทยขอแนะนำกองทุนลดหย่อนภาษี ลงทุนได้ไม่ต้องรอถึงปลายปี กับกองทุน K-China เอส เอส เอฟ และ K-China อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ลงทุนในหุ้นจีนที่จดทะเบียนในประเทศต่างๆทั่วโลก โดยกลุ่มที่กองทุนเน้นลงทุน เช่น กลุ่มลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์และกลุ่มเทคโนโลยี จะได้รับประโยชน์จากการที่รัฐเน้นลงทุนในโครงการด้านเทคโนโลยีชั้นสูงและเศรษฐกิจสีเขียว ส่วนคนที่อยากเติบโตไปกับเทรนด์รักโลกแนะนำ K-Change เอส เอส เอฟ และ K-Change อาร์ เอ็ม เอฟ ลงทุนในหุ้นทั่วโลกที่สร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคม ซึ่งรวมถึงความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม และทำให้โลกมีการพัฒนาอย่างยั่งยืน เช่นลงทุนในธุรกิจพลังงานสะอาด และลงทุนในผู้ผลิตรถยนต์ อี วี ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ